ย ฉันเสียใจ ไม่มีเพื่อน ฉันหลับดีกว่า พอรุ่งเช้า พอเธอตื่นเช้า ก็จะเกิดอะไรรู้ไหม เธอไปขอดาวตก ขอให้ฉันรวยเหมือนเพื่อนที่จากฉันไปตอนนั้น หลับดีกว่า แล้วเธอก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็มีตู้เซฟที่เธอเหลือไว้อยู่แค่หนึ่งร้อยบาท ไม่ใช่สิ เธอมีสองพันบาท แต่เธอลดเงินไปอีกหนึ่งร้อยบาท ก็เลยเหลือแค่หนึ่งร้อยบาท เธอก็ซึมเศร้า และเธอก็ได้ซึมเศร้า เผลอนอนไปเลย และเธอก็หลับไป และตอนนี้เกือบเช้าแล้ว และตอนรุ่งเช้า เธอตื่นมาตีห้า แต่ไม่ใช่นะ ตื่นสี่โมงครึ่ง พอเธอตื่นขึ้น ก็ได้พบว่าไม่ใช่ความฝันของเธอ แต่เป็นความฝันที่เธอคิดมาเอง เธอก็เลยรีบลงไปข้างล่าง ก็เลยขอพรอีก ขอพรให้ฉันรวย ต่อไปเธอก็ไปที่ห้องน้ำ แล้วเธอก็เผลอหลับอีกตรงชักโครก แล้วเธอก็ฝันว่า ขอให้ฉันรวย ขอให้ฉันรวย แล้วตอนเธอตื่นก็เกิดขึ้น และเธอก็เห็นฝนตก แล้วเธอก็ได้ถ่ายวิดีโอ แล้วเธอก็ได้ iPad ไม่มีเหลืออีกต่อไป จบคลิปแค่นี้ค่ะ